สวัสดีชาวราศีมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม คุณได้ Judgment นะคะ เขาได้ ห้า ดาบ ก็วันนี้นะคะ ตัวคุณมิถุนเนี่ยอาจจะได้ทำอะไรที่อยากจะทำได้เคลียร์ปัญหานะคะ หลาย ๆ เรื่องรอบ ๆ ตัวได้ความยุติธรรมเกิดขึ้น หรือว่าได้รับโอกาสที่สองอะไรต่าง ๆ นะคะ เรื่องส่วนตัว ส่วนความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าอยากจะเคลียร์ใจกับแฟนวันนี้น่าจะมีโอกาสได้เคลียร์กัน แล้วก็ผลแห่งการเคลียร์ใจเนี่ยน่าจะเกิดความยุติธรรมเกิดขึ้นกับฝ่ายคุณด้วย ห้าดาบของเขากับหัวหมายถึงว่าในส่วนของเขาแล้วเนี่ยความสัมพันธ์เขาไม่ได้มีความคิดที่อยากที่จะเอาชนะคุณนะคะ ไม่ได้อยากจะ เถียงคุณต่อไปหรือว่ามีข้อขัดแย้งอะไรต่อไปนะคะ วันนี้จึงเป็นวันที่ดี Getting to know each other นะคะ ต่างคนต่างยอมรับในตัวกันและกันทั้งด้านดีด้านเสียได้ If you believe ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นนะคะ ถ้าคุณเชื่อมั่นในสิ่งที่มันเป็นบวกเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันก็เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ